สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เด็กหอหลงครัว วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ดนะครับ หนังหมูป่ากันนะครับ หมูป่าแท้นะครับ จะมีขนสามเส้นนะครับ เห็นไหมครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ทุกอย่างนะครับที่เราหาได้ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะครับ เราซื้อมาจากตลาด ตำไม่ค่อยเป็นนะครับ เราผัดพริกแกงก่อนนะครับ พริกแกงก็ใส่เยอะยิ่งดีนะครับ ใส่ประมาณสักสองในสี่ส่วนนะครับ ของหนังหมูนะครับ ก็ผัดให้มันแห้งก่อนนะครับ ผัดพริกแกงไปสักระยะนะครับ พอผัดพริกแกงไปสักระยะแล้วนะครับ ก็ใส่หนังหมูของเราลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ผัดนะครับ ผัดให้มันเข้ากับพริกแกงของเรานะครับ สำหรับหนังหมู หนังหมูป่านะครับ แนะนำนะครับ ให้เอาไปต้มก่อนนะครับ ถ้าหมูบางตัวมันจะเหนียวมากเลยนะครับ เช่นตัวนี้เลยครับ เหนียวมากครับ ลืมบอกนะครับว่าเวลามันแห้งแล้วกว่าหนังหมูของเรายังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำนะครับ เติมน้ำให้หมูของเราสุกนะครับ พอหมูของเราสุกหรือว่าใกล้สุกแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงของผมก็จะใส่เป็นผงชูรสแล้วก็รสดีนะครับ ตามด้วยนะครับ น้ำตาลนะครับ ผัดเผ็ด ก็จะออกรสชาติเผ็ดหวานนะครับ ถึงจะอร่อย ส่วนตัวชอบเผ็ดเผ็ดหวานหวานนะครับ ถ้ามีเหล้าขาวหน่อยใส่เหล้าขาวไปสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันหอมนะครับ ของป่านะครับ ของป่าต้องใส่นะครับ ถึงจะอร่อย แต่ผมไม่มีครับ ไม่กินเหล้าเลยไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ลืมบอกนะครับ ผมใส่หน่อข่าอ่อนไปด้วยนะครับ อ่า พอทุกอย่างมันโอเคแล้วนะครับ เราก็ใส่มะเขือแจ้ของเราเลยครับ หรือว่ามะเขือขื่นนั่นเอง ใส่เข้าไปแล้วก็ คนนะครับ ผัดผัดให้เข้ากันเลย แล้วก็ ผัดไปประมาณสักพักนะครับ เพราะมะเขืออ่อนมัน สุกเร็วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้นานเดี๋ยวมันเละแล้วมันจะไม่ ไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยน่ากิน นี่ครับ ทำไม่ยากนะครับ เครื่องปรุงก็ใส่แค่สาม อย่างเองนะครับ ชูรส รสดีน้ำตาลนะครับ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับ หอมมากเลยครับ น่าทานมากเลย เรียบร้อยแล้วนะครับผม น่ากินไหมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ